สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาพบกับพวกเราทีมงานลูกค้าสัมพันธ์บริษัทมาสด้าอุบลพิจิตรเพชรกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็จะเข้ามาแชร์ในส่วนของประสบการณ์การทำงาน และความประทับใจตลอดปีการทำงาน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่น่าประทับใจมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวให้น้องกี้เล่าให้ฟังเลยค่ะ
ค่ะ ก็จะมีลูกค้านะคะที่เข้ามาใช้บริการเป็นครั้งที่สองค่ะ ลูกค้าก็สามารถจดจำลูกค้าสัมพันธ์ได้ค่ะ ลูกค้าก็จะเดินเข้ามาทักเรานะคะ ก็มาทักไม่พอนะคะ ลูกค้ายังมีขนมมาฝากด้วยนะคะ ลูกค้าน่ารักค่ะ
ลูกค้าของเรานี่น่ารักจริงๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะทาง มาสด้า บนพิจิตรเพชรของเรานะคะ ยังมีกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องขวัญจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นกิจกรรมดีๆจากทางมาสด้าอุบลพิจิตรเพชรได้จัดขึ้นนะคะ จะเป็นกิจกรรมมอบความสุขให้กับน้องๆนะคะ ที่สถานสงเคราะห์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นการเลี้ยงอาหารกลางวันกับน้องๆที่พิการซ้ำซ้อนนะคะ เราก็จะบริจาคนะคะ มอบขนมนะคะ ไอศครีม แล้วก็อาหารกลางวันให้กับน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับน้องๆนะคะ เพื่อส่งมอบความสุขให้กับน้องๆอีกด้วยค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ นอกจากกิจกรรมดีๆที่มีให้กับน้องๆผู้พิการซ้ำซ้อนแล้วนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ เดี๋ยวน้องออยจะเป็นคนมาเล่าค่ะ
ค่ะในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ เราทุกคนก็ประสบกับปัญหาโควิดนะคะ ทางมาสด้าก็เป็นห่วงเป็นใยลูกค้านะคะ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเรามีมาตรการการป้องกันนะคะ คือให้พนักงานทุกคนนะคะ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ และเมื่อลูกค้าขึ้นมาที่โชว์รูมนะคะ เราก็จะมีที่วัดไข้นะคะ วัดอุณหภูมิคุณลูกค้าก่อนเข้าที่โชว์รูมนะคะ รวมถึงมีเจลล้างมือไว้คอยบริการนะคะ แล้วก็มาสด้าของเรายังมีกิจกรรมดีๆนะคะ ก็คือจัดทำตู้ปันสุขนะคะ ไว้บริเวณด้านหน้าของมาสด้านะคะสำหรับลูกค้าหรือว่าผู้ที่สัญจรไปมานะคะ ผู้ที่ประสบปัญหาโควิดนะคะมาสด้าของเราก็จัดทำตู้ปันสุขไว้ให้ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ ค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสวรรณชูรัตน์นะคะ ผู้จัดการฝ่ายบริการหลังการขายบริษัทอุบลพิจิตรเพชรนะคะ ในนามตัวแทนของฝ่ายบริการหลังการขาย ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ทางทีมงานขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านที่ใช้รถ มาสด้า นะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่โควิดเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงรักษาสุขภาพนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันลาวัลย์คำภูแสน ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทอุบล PIJITPHET มอเตอร์คาร์ วันนี้ถือเป็นโอกาสดีนะคะ ดิฉันเป็นตัวแทนของฝ่ายขายบริษัทอุบล PIJITPHET มอเตอร์คาร์ ขออวยพรวันขึ้นปีใหม่ให้ลูกค้า PIJITPHET ทุกท่าน ขอให้ปีใหม่นี้ ขอให้ลูกค้าทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้ครอบครัวของลูกค้าทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเหมือนกันนะคะ ปีใหม่นี้ ขึ้นปี หกสี่ แล้ว ขอให้การทำงานรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองตามไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมในนามของผู้จัดการและก็พนักงานศูนย์ซ่อมรถถังและสีมาสด้าอุบล PIJITPHET นะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ จงดลบันดาลให้ท่านลูกค้าของมาสด้า PIJITPHET นะครับ จงมีแต่ความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณที่เลือก มาสด้า PIJITPHET
เพราะคุณคือคนสำคัญ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ